สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านเคยคิดบ้างหรือไม่ว่า สิ่งลี้ลับ มันมีจริงหรือไม่มี และท่านเคยสัมผัส กับสิ่งลี้ลับมามั่งหรือหรือเปล่า ในวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ จริงให้ฟัง ให้ทุกคนฟังนะครับ ก็เรื่องนี้ ได้ตั้งชื่อเรื่อง ไว้ว่า ผีใต้โหง หัวเราะอยู่ บนหน้าต่าง ย้อนไปเมื่อสมัยสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ไฟฟ้า ประปา ยังไม่มีใช้กัน ผมก็ได้ไปเล่นที่บ้าน เพื่อนบ้านใต้ ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี่เป็นเป็นเรื่องจริงที่จังหวัดสุโขทัย ตอนนั้นผมก็ อยู่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่น ก็สมัยเด็ก ต้องไปหาเพื่อน เล่นบ้านเหนือมั่ง มาเล่นบ้านใต้มั่ง จะมีก็ อยู่แค่นี้ ตอนเด็กๆยังไปไหน ไกลไม่ได้ และอยู่มาวันหนึ่ง ครอบครัว ที่เขาอยู่ทางบ้านใต้ เกิดทะเลาะวิวาทกัน ผัวเมีย เกิดความไม่เข้าใจกัน เกิดความ หึงหวงกัน ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ก็ สุดท้าย ฝ่ายเมียเขาก็ ใช้ปืน ดับชีวิตตัวเอง ตายคาบ้านนะ ตอนนั้น ผมยังเด็กก็ยังไม่รู้อะไรมากนะฮะ เล่นกันตามภาษาเด็ก ก็ได้ไปคุยกันกับเพื่อน อีกคนหนึ่งถึงสาเหตุการตายกับผู้หญิงคนนี้นะฮะ คุยกันไปคุยกันมา <coughs> สุดท้ายแล้ว พอตกกลางคืน ตอนนั้นสี่ทุ่มห้าทุ่มก็เริ่ม รู้สึกตัว เพราะว่าผมนอนอยู่กับแม่นะฮะ ตอนยังเล็กๆอยู่ พอเริ่มเข้าเที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็นอนดิ้นไปดิ้นมา มันทำยังไงมันก็ไม่หลับ สุดท้ายแล้วหูก็ได้ยินเสียงหัวเราะของของผู้หญิงคนหนึ่ง มาทางหน้าต่างทางด้านหัวนอนนะฮะ เสียงหัวเราะดังมาก ตอนแรกก็คิดว่าหูผมได้ได้ยินแว่วอะไรไปหรือเปล่า จนพยายามตั้งใจฟังอีกทีหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงหัวเราะจริงๆฮะ พอได้ยินเสียงหัวเราะมาอีกทีนะอันนี้แน่แน่แน่ชัดเลยว่าเป็นผีแน่นอน ผีตายโหงตอนที่เขาได้ยิงตัวตายฆ่าตัวตาย เขาได้มาหลอกหลอน เพราะว่าผมไปพูด หรือว่าเล่าเรื่องเขาตอนกลางวันไปพูดถึงเขา วิญญาณเขาก็เลยแบบตามมาหลอกหลอน ตามมาทำเสียงหัวเราะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็คว้าผ้าห่มได้ก็เอาคลุมโปงหมดเลยครับร้อนแค่ไหนก็ก็ทนได้อะเขย่าแม่หลายหลายครั้งแล้ว แต่ว่าแม่ไม่รู้สึกตัวเลยเขย่าเท่าไรก็ไม่รู้สึก สุดท้ายก็ตัดสินใจห่มผ้านอนจนรุ่งสว่างเลยครับทั้งหมดที่เล่ามานี่ก็คือเป็นเรื่องจริงนะฮะจากสุโขทัยนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ